อย่าเพิ่งขัดคอ มีข่าวฮือฮาจากนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองระบุว่า นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกำหนดแผนเร่งด่วน จะแก้ปัญหานายพลล้นกองทัพ ด้วยการลดนายพลในกองทัพลง 50% ภายใน 3 ปี แต่ถ้าอ่านเนื้อข่าวให้จบครบถ้วนกระบวนความจะพบว่าอัตรานายพลที่จะลดลง 50% ในเวลา 3 ปี คือตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ทรงวุฒิพิเศษ ซึ่งเป็นตำแหน่งลอยๆ คือลอยไปลอยมา ซึ่งมีอยู่ราว 700 นายถึง 750 นายพล หากลดไป 50% ก็จะเหลือนายพลตำแหน่งลอยคือที่ไม่มีงานประจำราว 300 ถึง 350 คน ส่วนนายพลที่ครองตำแหน่งหลัก และนายพลตำแหน่งคุมกำลัง ซึ่งมีอยู่อีก 1,300 นายยังต้องเต็มอัตราศึกเท่าเดิม เพราะถ้าจะลดนายพลตำแหน่งหลักก็ต้องยุบเลิก หรือต้องลดหน่วยงานในสายการบังคับบัญชา ซึ่งบิ๊กทินคงไม่ห้าวหาญไปสั่งยุบหน่วยงานในกองทัพให้เกิดปัญหาลุกลามบานปลาย แม่ลูกจันทร์ชี้ว่าการเป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่มาจากพลเรือนต้องผูกมิตรกับผู้นำเหล่าทัพเป็นเงื่อนไขสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องโชว์ให้เห็นว่าการเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ที่มาจากพลเรือนไม่ใช่หัวหลัก หัวต่อ ต้องกล้าปรับเปลี่ยนกองทัพให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน การลดจำนวนนายพลล้นกองทัพจึงเป็นเป้าหมายหลักที่นายสุทินต้องทำให้เห็นผลภายใน 3 ปี ซึ่งความจริงนโยบายลดจำนวนนายพลก็เป็นนโยบายที่ได้เริ่มดำเนินการมาแล้วตั้งแต่ปลายยุคลุงตู่ แต่จะเห็นผลชัดเจนในยุคลุงสุทิน แม่ลูกจันทร์ชี้ว่าสูตรสำเร็จที่จะลดจำนวนนายพลใน3เหล่าทัพให้ได้ผลภายใน3 ปีซึ่งนายสุทินเตรียมเสนอที่ประชุมสภากลาโหมก่อนเสนอขอความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไม่เกินสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ คือจะจ่ายเงินชดเชยราว 700,000 บาทสำหรับนายทหารชั้นนายพลที่สมัครใจเข้าโครงการ Early Retire นอกจากได้รับเงินโบนัสก้อนโตยังมีสิทธิ์รับบำเหน็จบำนาญตามระเบียบราชการเหมือนเดิม โดยจะใช้งบอัดฉีดโครงการ Early Retire 200 ล้านบาทต่อปี หรือ 600 ล้านบาทภายใน 3 ปี เพื่อให้จบก่อนรัฐบาลครบเทอม แม่ลูกจันทร์เคาะเครื่องคิดเลขออกมาแล้วเงินชดเชยปีละ 200 ล้านบาท จะสามารถลดอัตรานายพลในกองทัพได้ 285 นายต่อปี หรือลดนายพลได้ถึง 857 นายภายใน 3 ปี เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้กว่าเท่าตัว ถ้าฝันเป็นจริงในปี 2570 หรืออีก 3 ปีจากนี้ไป จะเหลือนายพลในกองทัพไทยเพียง 1,200 คน เรียกว่าเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทยให้โลกตะลึง ใครไม่เชื่ออย่าเพิ่งขัดคอ ขอเวลาอีก 3 ปีเดี๋ยวบิ๊กทินจะทำให้ดู